ในช่วงใกล้ๆสิ้นปีแบบนี้นะครับมีหลายงานเกิดขึ้นให้คุณผู้ชมไปไม่หวัดไม่ไหวนะครับแต่วันนี้นะครับเพื่อคลายเรื่องของการท่องเที่ยวในช่วงปลายปีนะครับมีงานปีหน้าปี 68 มาแนะนำเลยเป็นงานใหญ่เลยนะครับงานสถาปนิก 68 ที่จะจัดแสดงนวัตกรรมเพื่อการออกแบบและการก่อสร้างแบบครบวงจรนะครับจากผู้ประกอบการชั้นนำทั้งจากไทยและต่างประเทศรวมกันแล้วกว่าพันรายนะครับซึ่งคาดว่าในปีหน้าจะมีผู้มาร่วมงานถึงกว่า 320,000 คนเลยทีเดียวครับ โดยผู้ที่ออกมาให้ข้อมูลนี้นะครับก็คือทางคุณอาเสสุขยางนะครับนายกสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มีการอธิบายถึงเรื่องของงานสถาปนิก 68 นะครับที่บอกว่าเป็นเวทีที่จะใช้ในการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ผลงานทางวิชาชีพ สถาปัตยกรรมและกิจกรรมของสมาคม รวมถึงการเป็นสื่อกลางในการจัดแสดงการออกแบบนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง เทคโนโลยีที่เกี่ยวเนื่องกับงานสถาปัตยกรรม ตลอดจนส่งเสริมวิชาชีพทางสถาปัตยกรรมแก่สมาชิก นิสิตนักศึกษารวมไปถึงพี่น้องประชาชนทั่วไป ส่งผลให้ปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นงานแสดงเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม และผลิตภัณฑ์ก่อสร้างใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะโดยปีนี้นะครับจัดขึ้นภายใต้แนวคิดปีนี้คือปี 2568 นะจัดขึ้นภายใต้แนวคิดทบทวนทิศทาง past present perfect นะในงานจะแบ่งออกเป็น 5 ส่วนสำคัญนะครับได้แก่ส่วนนิทรรศการหลักนะนิทรรศการวิชาการ นิทรรศการวิชาชีพ พื้นที่กิจกรรมและบริการ และงานสัมมนาวิชาการด้วย นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงนวัตกรรมเพื่อการออกแบบและการก่อสร้างแบบครบวงจรจากผู้ประกอบการแบรนด์ชั้นนำทั้งไทยและต่างประเทศกว่า 1,000 ราย แล้วคาดการณ์นะครับว่าจะมีผู้เข้ามาชมงานเนี่ยมากกว่า 320,000 คนเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นผู้ที่สนใจนะครับไปปักไว้ใน calendar ในปฏิทินเลยนะครับว่างานสถาปนิก 68 เนี่ยจะจัดขึ้นในวันที่ 29 เมษายนถึง 4 พฤษภาคม 2568 จัดแน่นอนที่ Challenger Hall Impact เมืองทองธานีครับ